สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยพบกับเรื่องคำที่มีอักษรนำค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ คำที่มีอักษรนำนะคะ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอากึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก คำที่มีอักษรนำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ ประเภทแรก คำที่มีอักษรสูงนำ สอง คำที่มีอักษรกลางนำ สาม คำที่มีหอนำ และ สี่ คำที่มีอนำค่ะ ทีนี้เรามาดูคำที่มีอักษรสูงนำกันนะคะ คำที่มีอักษรสูงนำจะมีพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ หรือที่นักเรียนมักจะท่องกันว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน และมีพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา หรือที่นักเรียนมักจะท่องกันว่า งูใหญ่นอนณริมวัดโมลีโลก ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ คำแรก ขนาด ขนบ ขณะ ขนม เฉลิม ฉลอง เฉลียว ฉลาด ถวาย ถนน ถนอม เถลิง สนิท สนาม สยาม สนอง ข้อสังเกตนะคะ คำที่มีอักษรสูงนำ เวลาเราอ่าน เราจะอ่านเหมือนมีหอหีบนำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง เสวต อ่านว่า เสวต สมอง อ่านว่า สมอง คำที่มีอักษรกลางนำกันบ้างนะคะ คำที่มีอักษรกลางนำจะมีพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หรือที่นักเรียนมักจะท่องกันว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง และมีพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางนำ กนก จรัส จมูก จรวด ตวาด ตลาด ตลก ตนุ ตวัด ตลอด ปรอด ปลัด อาราม อร่อย อเนก องุ่น ข้อสังเกตนะคะ หากพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง และตามด้วยพยัญชนะตัวหลัง คืออักษรกลาง หรืออักษรต่ำคู่ เวลาอ่านออกเสียงคำ ให้นักเรียนอ่านเรียงพยางค์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ ตัวอย่างเช่น ผไท อ่านว่า ผไท เผชิญ อ่านว่า เผชิญ สบู่ อ่านว่า สบู่ แสดง อ่านว่า แสดง สภาพ อ่านว่า สภาพ เรามาต่อกันที่คำที่มีอักษรหอหีบนำกันบ้างนะคะ คำที่มีอักษรหอหีบนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นหอหีบค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ตัวอย่างคำที่มีอักษรหอหีบนำ งอก หงาย แหงน หญิง ใหญ่ หยากไย่ หนา หนู หนัก หมอ หมาก หมาย หยิก หวาน หลงไหล หรือ และประเภทสุดท้ายนะคะ คำที่มีอักษรออ่างนำ จะมีเพียงสี่คำเท่านั้นค่ะนักเรียน ได้แก่ ยา ยู ยาง อยาก จบกันไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาเรื่องคำที่มีอักษรนำ ตอนนี้เรามาลองทดสอบความรู้ที่ได้เรียนไปกับเกมตามหาคำจากภาพกันค่ะ ภาพที่ครูจะเปิดต่อไปนี้นะคะ จะมีสิ่งของซ่อนอยู่ ซึ่งสิ่งของเหล่านั้นนะคะ จะเป็นคำที่มีอักษรนำค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นห้องห้องหนึ่ง นักเรียนลองสังเกตดีนะคะ ว่ามีคำที่มีอักษรนำซ่อนอยู่ มีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เฉลยนะคะ มีคำว่า หมี แหวน สมุด องุ่น และหวีนะคะ งั้นเรามาต่อกันภาพที่สองกันเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เฉลยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียน ฉลามนะคะ ขนมเค้ก ขนุน หมวก และจรวดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องของคำที่มีอักษรนำไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาของการทบทวนจากการทำใบงานนะคะ นักเรียนนำใบงานที่ได้รับขึ้นมาทำเกี่ยวกับเรื่องของคำที่มีอักษรนำได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ